แล้วในช่วงของการที่เราทำเคมีบำบัดเนี่ยเราสามารถทานอาหารเสริมเอมูราเซซามินได้ไหม ก่อนจะมาตอบข้อนี้น้ำหนึ่งก็อยากจะทำความเข้าใจกันว่าเอมูราเซซามินไม่ใช่ยารักษาโรคเนาะแต่เป็นนวัตกรรมสูตรอาหารในการดูแลสุขภาพเพื่อให้คุณภาพชีวิตของ ผู้ป่วยหรือผู้ที่กำลังดูแลรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยดีขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะเป็นอาหารเสริมแต่เป็นนูในเกรดของ nutraceutical หรือเป็นโภชนาการบำบัดนั่นเองนะคะซึ่งมีเอกสารการวิจัยรองรับนะคะมีอย.รองรับดังนั้น น้ำหนึ่งจะไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นอาหารเสริมที่รักษาโรคไม่ใช่นะคะไม่สามารถพูดได้เลยไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะแต่การทานอาหารเสริมเพิ่มเติมเข้าไปที่เป็นอาหารเสริมสูตรที่ดีกับร่างกายในช่วงที่เราดูแลรักษาเกี่ยวกับมะเร็งก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยหรือผู้ที่กำลังดูแลรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยดีขึ้นนะคะเป็นตัวเสริมสุขภาพอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้ว อ่ามาเข้าข้อคำถามนี้ที่บอกว่า แล้วสูตรเอมูราเซซามินเนี่ยสามารถทานในช่วงที่เราทำเคมีบำบัดได้จริงเหรอต้องตอบเลยค่ะว่าจริงค่ะเพราะเซซามินเอมูราเซซามินไม่ใช่สมุนไพรนะคะไม่ใช่สมุนไพรนะคะเป็นธัญพืชเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ธัญพืชนะคะในรูปแบบของสารสกัดเข้มข้นนั่นเองดังนั้นไม่มีผลต่อตับต่อไตนะคะไม่ตกค้างในตับในไตไม่ได้พูดจะไม่ได้พูดลอยๆนะไม่ได้พูดลอยๆว่ามันไม่มีผลต่อตับต่อไตอาจารย์ปรัชญาคงทวีเลิศนะคะได้มีการวิเคราะห์วิจัยนะคะนำเอาตัวแคปซูลเอมูราเซซามินสูตรเอมูราเองนะแกะแคปซูลละลายแกะเอ่อเขาเรียกว่าให้ผู้ทดสอบที่ให้ผู้ทดสอบนะคะทานเอมูราเซซามินนะคะสูตรเอมูราเอ็กเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบแปด วันเพื่อ test ดูว่า มีผลต่อตับต่อไตมีการตกค้างในร่างกายไหมปรากฏว่านะคะสูตรเอมูราเอ็กนะคะ สามารถทานต่อเนื่องได้โดยไม่มีผลตกค้างโดยไม่มีผลกระทบต่อตับไตและไม่ตกค้างในร่างกายนะคะทำให้เวลาที่เราดูแลสุขภาพนะคะหรือคนที่กำลังรับเคมีบำบัดอยู่ สามารถทานเอมูราเอ็กหรือเอมูราเซซามินเพื่อเสริมการดูแลสุขภาพเพื่อเสริมคุณภาพชีวิตได้นั่นเองนะคะโดยที่อยากจะให้มั่นใจเลยว่าทานแล้วไม่มีผลอย่างแรกคือไม่มีผลกระทบต่อตับต่อไตไม่ทำให้มีการตกค้างในร่างกายนั่นเองสามารถทานได้ในระยะยาวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ทำเคมีบำบัดนะคะไม่ได้ทำแค่เดือนสองเดือนบางคนยิงยาวไป สามถึงหก เดือนถึงหนึ่งปีใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องทานเอมูราเซซามินในระยะค่อนข้างยาว อาจารย์ท่านถึงได้มีการวิเคราะห์วิจัยนะคะเพื่อตอบคำถามนี้เลยว่าทานแล้วมีผลต่อตับต่อไตมีตกค้างในร่างกายไหมไม่มีการตกค้างในร่างกายนะคะร่างกายใช้แล้วส่วนที่เหลือก็ขับออกได้ทุกวันเลยนะคะ